เป็นสีหนาวๆเอามาจากเปียกมันน่ะ
หืม หืม แบ่งแบ่งเอาไว้กินพรุ่งนี้ด้วยนะ
อิหยัง
กินไม่หมด
ใครเอามา
ผมนี่แหละ
ขวดใหญ่เลย มาจากไหน
มาปฏิเนี่ยเดี๋ยวคนน้อยมันมีเอาคนใหญ่เลย
ล้างล้างล้าง
เออกดน้อยไม่มีเอากดใหญ่เลยเหรอ
ล้างกุ้งไว้
ไม่กินวันหลังได้ล่างไม่เสียหรอก
โอ้อย่าว่าหมดเลยสามคนมัน
อิหยัง ไอ้ถุงอิหยังนั่นน่ะ
กุ้ง กับปลา
มาจากบ้านลุงดอนติ
โอ้
มันสุกว่าเขานั่นน่ะใส่น้ำน้อยหดวะ
ฝนตกบักแห้งว่ะ นางตอกเราบัดขวดใหญ่หนึ่ง
วักนั่นน่ะ
เดี๋ยวนะไปดูเครื่องแกงก่อนมันจะทำทอดเหมือนวันนั้นอะทอดทอดมันนะ
พริกแกงอ่ะ
ไม่มี
พริกแกงมีนะ
มีเรืออยู่ปะ
ของน้องคนเหลือเนี่ย
เออ
เหลือตั้งสามถุงของใครบ้างไม่รู้
เอามาดูก่อน ทำทอดมันดีกว่า
เอาเลือกออกเอาเลือกออก
ต้มหมูนี่ใส่พริกด้วยไหมเนี่ย
ใส่ตอนปรุง
แม่ปลาครับ ปลาสดๆเลยครับ ว่าแล้วต้องไปหลุดรอนมาว่ากระบานคำ ข้าเป็กเรา ได้ ทำน้ำพริกแล้ว พรุ่งนี้ทำน้ำพริกหนึ่งตัวได้สบาย
เนี่ยนะ
ๆหนึ่งตัวก็ทำน้ำพริกได้แล้วเนี่ยปลาช่อนน้อยเนี่ยปลาช่อนน้อยตัวเล็กๆเนี่ย เนี่ย
ได้ของหมอด้วย
ผักคะน้าเม็กซิโกแล้วก็ของชอบก็อยู่ใกล้ๆอีก ไม่ได้ปลูกแต่เราก็กินฟรี
หมอด้วย
หืม
มีปลาหมอหน้าด้วย
เออปลาหมอเนี่ยป่นอร่อยทำน้ำพริกอร่อย กุ้งฝอยจะทำยังไงกับมัน
หอยนี่โอ้
ฮะ
เดี๋ยวดูเครื่องแกงก่อน ใส่แป้งโกกีทอดโอ้ย กินข้าวแซ่บทอดกรอบๆโอ้ย
แต่แป้งโกกีนั่นไงใช่ไหม อ่าวางอยู่นั่นน่ะ
นี่เหรอ
เหลืองๆกันน่ะ ใช่แป้งโกกีไหม
ไม่ใช่
ไหนบอกว่าเปลือกไม้ก่อไฟดี โกหกกันหรือเปล่า
เก็บไอ้ขายมาเนี่ยเนี่ย ลูกกุ้งลูกปลาลูกกุ้งเต็มไปหมดเลย
ฝนบักยางแห้งเลยว่าจะได้สูบน้ำออกจากเขา
เออผมน้ำจะเต็มแล้วเนาะเต็มสาแล้วเนาะ
เอา
ถึงกับถึงกับสูบน้ำออกจากเขาเลยบ่
ว่างน้ำสูบเขา
บ่นั่นสูบเขาบ่นี่สูบออก
อันนี้คือบอกไง
เออ แม่ มากครับว่ะ
เขามันสูงเพียงสองคืบยัง
ประมาณนี้นะ โอ้เขา เขาได้ตั้งหลายมือแล้วเนาะบ้านวันที่สองนะ
เอาเนวินมาเด้อเนวิน ยังไม่ได้สัมภาษณ์เนวินเลยวันนี้
สี่ขวดใหญ่ออกไปกินกัน สามสี่คน
ที่เถียงนาน่ะ
เสียงบ่ได้ห้องเพลงอ่ะ
นา ฝนอย่างแรงเลยแบบ ไม่มีฟ้านะ
ได้ยินมันร้องเพลงตั้งนานแล้วใครร้องเพลง
โอ้ข้าวเปียเลยน้องปีเนี่ย เสมอ หวานก่อนเขางามกว่าเขา
บ่มีดำเลยแม่นบ่
บอก
มีแต่วานอย่างเดียวอยู่ทุกมื้อนี่
หวาน เออแต่ว่าดำแต่คุยกำลังหวานได้อยู่ ดำกับบ่ได้ดอกบ่พอ
อ่าลูกน้องมาจากไหนสองตัวเมื่อกี้มันก็ได้กินอะไรน้อง
ไก่คนละกิน
มานี่มานี่แต่บัก เมื่อกี้มันได้กินหยัง
ไก่ทอดแล้ว
ไก่ทอดร้านน้ำเลี้ยนทับสวายอ่ะ
ใช่
แซ่บบ่ไก่ทอดเป็นหืม หืมแซ่บบ่
ปลาอย่างสุด
แซ่บหรือเปล่า อืม
ๆคอ
หืม
อ๋อ
มันดูก็มี
เจ๊พึ่งเจ๊พึ่งมาวันนี้
ใช้ปลาดุกอ๋อ
ปล่อยลงตา
มันอืมมันเป็นปลาคอนเตะ ปล่อยปล่อยปลาอย่างลูกสะ ปลาเดือดปลาเข็ง
ปล่อยลงมาดิ
วะว่าจะปนแน่จะโตปลาคอ
ปล่อยปน
เออคนตัวเดียวก็พอนอกนั้นปล่อยหมด มานี่ฟูจิฟูจิใส่บักมานี่
ต้องให้ป้าพี่ถุงหมดเลย
ฟูจิมานี่สิ มานี่
หน่อไม้ก็มีนะ น้องมีหน่อไม้สดทำอะไรกิน